สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ตอนนี้นะคะอาอายก็อยู่ที่นี่นะคะ งาน Motor Expo 2022 ค่ะ และแน่นอนที่บูธ BMW ของเรานะคะ มีรถ BMW รุ่นใหม่เปิดตัวหลากหลายรุ่นเลย และรุ่นที่เป็นไฮไลท์ที่หลาย ๆ ท่านสนใจกันนะคะ ก็คือซีรีส์ 3 โฉมใหม่ LCI นั่นเองค่ะ นี่ข้างๆอายนะคะ คือรุ่น 320 DM Sport ค่ะ คันนี้พิเศษมาก ๆ เลย อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าพิเศษยังไงบ้างอายมี BMW Genius นะคะ คุณพีมาแนะนำความพิเศษของรถคันนี้ให้ได้ชมกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับรถ BMW Series 320 DM Sport LCI คันนี้นะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่ามีการดีไซน์กันชนด้านหน้าแบบใหม่นะครับผมทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับตัวกระจัง kidney grille ด้านหน้านะครับ จะมีการดีไซน์ออกมาแบบใหม่ แล้วก็ในส่วนของตัวที่เป็นไฟหน้าครับ จะเห็นว่าไฟหน้าแล้วก็มีการเปลี่ยนมาเป็นแบบใหม่นั่นเอง จะเห็นได้ว่าไฟหน้าเนี่ยครับมันจะออกแบบดีไซน์แบบใหม่ ซึ่งเข้ากับตัวกันชนด้านหน้าที่เราเปลี่ยนมาให้ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์คันนี้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,000 นะครับ 190 แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดอยู่ที่ 22.7 กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับ
มาถึงรถ BMW Series 3 อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ปรับโฉมใหม่ LCI เรียบร้อยแล้วนะ เปิดตัวในงานนี้นะคะ รุ่นนี้คือ 330 EM Sport ค่ะ เป็นรถ Plug-in Hybrid นะคะ สามารถขับเคลื่อนได้ทั้งน้ำมันและไฟฟ้านี่ จะเห็นได้เลยบริเวณด้านข้างนะคะกำลังเสียบสายชาร์จอยู่เลยนะคะ คันนี้ดีไซน์สปอร์ตสวยงามมาก ๆ เลยนะ แล้วมาพร้อมกับสีใหม่สีพิเศษด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าโลโก้เนี่ยเป็นโลโก้ 50 ปี BMW สวยงามจริง ๆ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าคันนี้นะคะมีออปชันมีความพิเศษยังไงบ้างค่ะ
รถ BMW Series 330 EM Sport LCI คันนี้นะครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าคันนี้นะครับมาพร้อมกับสีเปิดตัวใหม่ด้วยนะครับ นั่นก็คือสี Brooklyn Grey นั่นเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็นตัว M Sport Pro ด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยครับ เราจะมาให้เป็นแบบลมเงาสีดำมาเลยนะครับ แล้วก็มาที่ด้านข้างครับ จะเห็นได้ว่าคาลิปเปอร์เบรก M ของเราเนี่ยครับ จะให้มาเป็นสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เราจะให้ตัวสปอยเลอร์หลัง ซึ่งจะอยู่ในแพ็กเกจที่อยู่ในตัวของตัว M Sport Pro นั่นเองครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี แล้วก็มาพร้อมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งพอมารวมกันแล้วเนี่ยครับทำให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 292 แรงม้าเลยนะครับ และแน่นอนครับ รถคันนี้เป็นรถปลั๊กอินนะครับทำให้ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดอยู่ที่ 46.7 กิโลเมตรต่อลิตรเลยครับ
โอ้ยข้างในหรูมาก สวยมาก ล้ำมากค่ะ คันนี้
จะเห็นได้เลยนะครับว่าจอ iDrive นะครับมีการดีไซน์มาแบบใหม่นะครับก็คือจะเป็นจอยาวไปเลยนะครับแต่เขาก็ยังแบ่งในส่วนของตัวจอที่เป็นคอนโซลตรงกลางในเรื่องของการตั้งค่ารถหรือว่า Entertainment แยกกับตัวที่เป็นมาตรวัดของทางผู้ขับขี่นั่นเองนะครับโดยคอนโซลตรงกลางตรงนี้ครับเขาจะให้ขนาดความกว้างอยู่ที่
ค่ะ อืม
14.9 นิ้วเลยทีเดียว
อืม ใหญ่มาก
นะครับ ใหญ่มากครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ
ว้าว
iDrive OS 8 ของทาง BMW เวอร์ชันล่าสุดมาให้ด้วยครับ แล้วก็พี่อายจะเห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของตรงเกียร์ครับจะเห็นได้ว่าเราไม่มีเกียร์เหมือนคันก่อนแล้วเห็นไหมครับ
อืม
นะครับเกียร์ของเราจะเป็นการดีไซน์แบบใหม่
เล็กๆน่ารักค่ะ
ถูกต้องครับ เราจะดีไซน์แบบใหม่เพื่อให้เข้ากับตัวรถทำให้ตัวรถนะครับมีความเรียบหรูแล้วก็ดูความเป็น luxury มากขึ้นครับ
พวงมาลัยก็เป็นแบบ M Sport เนาะ แล้วก็มี Paddle Shift มี Cruise Control มาให้
ตัวนี้จะเป็นแบบเวอร์ชัน Adaptive Cruise Control นั่นเลยครับพี่อาย
นี่ แล้วก็ควบคุม Entertainment ได
ควบคุม Entertainment ผ่านตรง้นั้นได้หมดเลยครับ
ก็จะว้าวที่สุดก็คือในเรื่องของหน้าจอนะคะ ที่จะเห็นได้ว่าใหญ่มากๆเลย แล้วก็แปลกตาไปจากเดิมเยอะมากๆเลยเนาะ
ถูกต้องครับในส่วนของตัวคันนี้ก็ยัง มีซันรูฟมาให้ดูด้วย
นี่ ชมวิวด้านนอกได้นะคะภายในหรูหรามากๆเลย
ถูกต้องครับ
เชื่อว่าหลายๆท่านคงอยากจะมาสัมผัสรถจริงกันแล้วนะคะ ก็แวะมาดูมาสัมผัสกันได้ค่ะ รถสวยมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถ BMW Series 3 โฉมใหม่ LCI ที่เปิดตัวในงาน Motor Expo 2022 นี้ค่ะ ทั้งรุ่นดีเซลและ Plug-in Hybrid นะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยสนใจกันเป็นอย่างมากเลย แวะมาดูกันได้นะคะ รถจอดโชว์อยู่แล้วค่ะ ที่บูธ BMW นะคะ งาน Motor Expo มีวันที่ 1 ถึง 12 ธันวาคมนี้ค่ะ และพิเศษกว่านั้นถ้าอยากเข้าร่วมงานนะคะ นี่มีบัตรเข้าร่วมงานมาแจกกันด้วยนะคะ เพียงแอดไลน์นะคะ สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ แจ้งว่าสนใจเข้าร่วมงาน Motor Expo ค่ะ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายติดต่อกลับนะคะ นัดรับบัตรที่หน้างาน แล้วก็พาคุณผู้ชมนะคะ แวะมาที่บูธ BMW เพื่อมาชมรถนะคะ แล้วก็พร้อมรับแคมเปญข้อเสนอสุดพิเศษภายในงานไปเลยค่ะ วันนี้อายแล้วก็คุณพีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันนะคะ ที่บูธ BMW ค่ะ สวัสดีค่ะ